เฮ้ย เอ้าเอ้าเฟิร์สไม่ออกมานี่แล้ว ตีมัน ตีมัน เฮ้ย เฮ้ย เฟิร์สไปจับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่เพื่อนลุงป้านาอาทุกทุกท่านนะครับ อยู่กับผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีนะครับ มากับน้องเฟิร์สนะ
สวัสดีครับ
ก็วันนี้นะผมกับน้องเฟิร์สเนี่ยจะมาที่ location กระสือนะครับ ซึ่งคลิปที่แล้วน้องเฟิร์สมากับน้องบาสเนี่ย เจอหนักเลยใช่ไหมครับ
เม
เดอเออเลยใช่ไหม
เม
ก็ เราเนี่ยจะลองมา ดูกับน้องเฟิร์สกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าจะหลอนแค่ไหนจะน่ากลัวแค่ไหน นะครับพี่พี เอฟ ซี ครับ อันนี้เราก็ไม่มั่นใจนะ ว่าเวลานี้เนี่ยมันจะออกมาหรือยังบอกเขาดีกี่ทุ่มแล้ว ตอนนี้เนี่ยเป็นเวลา ห้าทุ่มกว่าๆนะครับ เราเองก็ไม่รู้ว่า กระสือเนี่ยจะออกไปหากินไกลหรือยัง นะครับพี่พี เอฟ ซี ครับ ก็ยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมกับน้องเฟิร์สเนี่ยขออนุญาตเดินทางเข้าไปใน location นี้ก่อนนะครับ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราเนี่ยได้ทำคลิปด้วยนะครับพี่ เอฟ ซี ครับ โอเคครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราเดินทางเข้าไปที่ location กันเลยดีกว่าเฟิร์สไป เราจะเจอกันตรงไหนวะเฟิร์ส ลืมเอาหนังสติ๊กมาเลยวะ อุ๊ย ค่อยๆเดิน ไม่รู้ครับ ไป ใส่ เฮ้ยเฮ้ยอย่าดึงดิ เนี่ยกล้องมันเป็นอะไรไม่รู้นะ พี เอฟ ซี ไปไหนแล้ววะ ไม่เห็นเจออะไรเลยวะเพื่อนเฮ้ย เฮ้ย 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 กระสือหรือเปล่า เฮ้ยเฟิร์สกระสือ เอาไงดี ฮะเฟิร์สเฟิร์ส เอาไงดี เอาไงดีวะ
เอาขึ้นนูกาเกีย
ห้าไม้เลย เดี๋ยวนี้ไว้ เมื่อมีอันนั้นยี่ มีอันนั้นนะ ห้าไม้เลย เฮ้ยเฟิร์สมันหายไปไหนวะ เงี้ยหลังไข่ เฮ้ย เฮ้ยนู่นไงนู่นไง ใช่ป่ะ
เข้าไปในมีดเขา
ฮะ
เข้าไปเออ
เฟิร์ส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 มันมาแล้ว เอฟ ซี เอฟ ซี เอาไงดีเรา หาไม้เลย ไม้นี้ไม่ได้ อยู่เปล่า
นี่เหรอมอเออมาสิ
เยี่ยหลังไข่เนี่ย หายไปไหนหรอวะ เงี้ยไอ้เฉยขั้วอยู่เนาะเพียงยลีลู่เดียวครับ เดี๋ยวเท่านั้น เมื่อ เฟิร์สมันไปไหนหรอวะ เดินเนี่ยนุกไก่เนี่ย เฟิร์ส เฮ้ยเอ้าเอ้าเฟิร์สไม่ออกมานี่แล้ว ตีมันตีมัน เหมือนนั่นแหละ
ยีทองเออเออเออมาอ้ายเยอะๆลีทองเออ
น้องเฟิร์สบอกน้องเฟิร์สดักตีมันนะ น้องเฟิร์สตีโดนไปไปตามเอามัน ไปไหนแล้ววะเฟิร์ส
เยอะ
ฮะ
เยอะ
มันไปไหนแล้ว เมื่อกี้เนื้อทองท้องโยไม่หาย เมื่อคืนนั้นเนื้อทองท้องโยไม่หาย
แม่
เมื่อกี้น้องเฟิร์สตีตรงนี้นะผมเห็นอยู่ไม่หายกว่า
แม่
หา
แม่
เมื่อคืนเนื้อทองท้องโยไหน
แม่
หายไปไหนแล้ววะ เนื้อทองมนนาลีชูเขาแหละ เออใจ ตีเส้นมันหนีเลยเหรอ
เออ แม่
เสียงเฮ้ยเฟิร์ส ใช่ไหม เฟิร์ส เฟิร์ส ฮะ เออหรอว่าพวกมึงทำกูทำไม กูก็อยู่ของกูดีๆ ไม่คือเมื่อกี้มึงเข้ามาทำอะไรพวกกูไอ้ ผีกระสือบ้า มึง ไป ไป ใจไว้ ไปเฟิร์สไล่มัน ใจไปเนี่ย มันไปไหนแล้ววะ มันไปไหนแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่มองใจ
เออเมื่อนุกไกอยู่โทษได้ เนลีลองทองเฟิร์สเอ็งเดินขึ้นไปข้างบนนะเดี๋ยวพี่จะเดินไปลงล่างนะเจอแล้วเรียกพี่นะ คุณเซยปะซ่องรู้ซาทองโยนเหรอ เนี่ยเอ็งเดินขึ้นไปทางเนี้ย
เฮ้ย เดี๋ยวมันนอนเลยอืม
ปะซ่องรู้ซาทองโยนเหรอ
โอเคครับ
โยขวา ปะซ่องทองโยอ่ะ โอเคผมก็ได้เตรียมกับน้องนะ ว่าถ้าเจอให้เรียกกัน เราจะเดินเป็นช่องเดียวกันก่อน เอาเอาไอ้เฟิร์สไอ้เฟิร์ส เฟิร์สตีมันตีมัน ตีมัน ใจเนี่ยตาย ใจ ไปไหนแล้ววะ เฟิร์สมันลอยไปนู่นแล้ว
过来
มันลอยไปนู่นแล้ว เอ็งตีมันโดนป่ะทองเบิร์ดเชีย
เบอร์ เบอร์
ฮะ
เบอร์
น้องเฟิร์สตีโดน ตีเท่านี้แหละเนื้อทองทองก็แหละเนี่ย
ของโย
เฮ้ยมันไปนู่นไวจังวะ
โยเยนุไก่เคอ
น้องเฟิร์สเจอจดหมายเหรอ ไอ้เฟิร์สมาแอบดูก่อน มาทำอะไรวะ มันกำลังลากอะไรไปกินวะน่ะ เฮ้ยมันกินอะไรวะใต้พื้นน่ะ น่ะ มันลากเป็นอะไรไปกินวะเฟิร์ส เฮ้ยน่ามันกินอะไรวะพี่พีเอฟซี มันกินอะไรวะน่ะ ฮะ เฮ้ย เฮ้ยเฟิร์สไปจับ ไปไหนแล้ววะ เมื่อกี้เจออยู่ตรงนี้อยู่เลย ไปไหนแล้ววะ มันหายเฟิร์ส มันหายไปไหนวะ ได้ยินเสียง ได้ยินเสียง นั่งนั่งดูก่อนนั่งนั่งซุ่มดู
เยอะ
นั่งซุ่มดู
เอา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 
เมื่อกี้มันลากกินแถวนี้แหละ นั่งซุ่มดู กินอะไรมันกินอะไร
เฮ้ย
ฮะ
ช่อง
ไก่เหรอ
ไหน
ไก่หรือนก พี่เจอร่างมันเลอะเลยนะเมื่อกี้
เฮ้ย
มันกินอะไรวะ ได้ยินไหม ได้ยินกันไหม ได้ยินกันไหม เอาทำไร เอาไงดี ผมกับน้องบาสควรจะเอาไงดีไอ้ผมกับน้องเฟิร์สควรจะเอาไงดีวะ ฮะ เอาไงดีเรา
李通
นี่ไล่ตีเลยใช่ไหม
没
ไล่ตีเลยนะ
没
พี่หาไม้ก่อน ผมไม่ออกครับ
伊利埃，
น้องเฟิร์สเนี่ยจะจะล่ามันให้ได้
我的汤呢？
เฟิร์ส แทงแม่งเลย ไล่แทงกระสือครับคลิปนี้
我会，
ฮะ
我会。
มันอยู่แถวนี้น้องเฟิร์สบอก แถวไหนเฟิร์ส
你说我爱你们呀啊！
แถวไหนวะเฟิร์ส แถวไหน แทงนะ
上来来，噜噜噜，
เฮ้ยนู่นนู่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
你你同学，你同学。
เฮ้ยเฮ้ย เพียบซีเจอปะ ไปดิเฟิร์สแทงเลย เน่เน่เน่ลอยขึ้นแล้วลอยขึ้นแล้วเฟิร์สมันลอยขึ้นแล้ว ไม่ทันวะ มันไหนรู้วะ นั่งซุ่มก่อน เดินเบาๆเดินเบาๆ นั่งซุ่มดูนี้ก่อน
看这个我们干呀。
เออ แม่ง ไม่รู้ว่ามันไปทางไหนเลยนะ เอฟ ซี พวกผมขอยังไงขอนั่งซุ่มดูแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวขออนุญาต นั่งซุ่มก่อนแป๊บหนึ่งนะครับพี่พี เอฟ ซี ครับ คืนนี้ เฟิร์สเอาไหม ว่า เบอร์เอาแน่ ลีลี่โอโค ขออนุญาตนั่งซุ้มดูแป๊บนึงนะครับพี่ เอฟ ซี ครับ แค่แค่กันนะ เว้ย เว้ยเว้ย เว้ยเว้ย น้องเฟิร์สจะทำอะไรไม่รู้นะพี่ เอฟ ซี อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เฮ้ยเฟิร์สเฟิร์สเฟิร์ส
ไม่เชื่อเอก อีเชื่อโอเอ
เอาไงดี เอาไงดี แทงนะเว้ย
น้องกัน
มันเข้ามาเราแทงไงนะ เมื่อเบอร์
เบอร์
อืม
อีเมื่อเอ๊ะ
เบอร์ ตอนนี้น้องเฟิร์สทำอะไรไม่รู้นะครับ เหมือนคล้ายๆแบบ อ่าตั้งเหมือนแบบให้จิตแข็งขึ้นอ่ะ โอ้โหดูพี่ เอฟ ซี ผมซื้อให้น้องยังไม่ถอดออกเลยนะ ตอนไปเที่ยวงานนะครับน้องเห็นมันสวยน่ารักน้องอยากได้ เลยซื้อให้ เมื่อสิบแปดแล้วก็อายุ
โอ้โหแล้ว
ให้น้องเฟิร์สบอกรอก่อนแป๊บนึง ใจเย็น ไม่อยากว่า
นี่
อายุเออเออไปเจอลีคนอะไรอ่ะ
เสีย อยู่แล้วครับ
อายุบอกคู่ได้แล้วจี ก็ตอนนี้น้องเฟิร์สบอกให้เราเนี่ย รอก่อนสักแป๊บนึงนะ ดีเที่ยวอะ
เลย
ลุยพี่ เอฟ ซี ผมขออนุญาตจับแทงอย่างนี้เลยนะถ้าเขามา
เยเจอเย่แน่ คือ
เดี๋ยวหลังไข่นะ
เย่ลองไข่
มันเป็นไหนแล้ววะ
แต่ใต้
มันไปไหนวะเฟิร์ส มองดูดี
ตะลุ ตะตะลุ
ๆเฟิร์สมันไปไหนแล้ววะ เนลิมี่เด้อกันเนี่ย มันไปไหนแล้ววะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอ้าเฟิร์สไปเรียกพี่เล่า ใจใจ ใจเนี่ยใจใจ ไปไหนเหรอ
เยอะ
เนี่ยไกเนี่ยตองกันแหละ ก็ใส่เกียร์เนี่ยใจกันเนี่ย เฟิร์สพี่ว่ามันเจ็บแล้วนะ เอาเอ็งใช้ไม้นี่ดีกว่าแทงมัน เนี่ยจับแทงอย่างนี้เลย จับแทงมันเลยนะ
นี่ใกล้เคยอ่ะ
จับแทงเลย มันลอยไปทางไหนแล้ว
เสีย
ฮะ
เสียอยู่เลย
น้องเฟิร์สไม่เจอตอนมันลอย
อยู่ท้อง
ฮะ
อยู่ท้อง
น้องเฟิร์สตีโดนหลายทีนะ แต่มันลอยไปทางไหนเราไม่เจอใช่ไหม
นี่
เอางี้เรานั่งซุ่มก่อน
อยู่ท้องนอก ชินะกันอยู่
ฮะ
ชินะกันอยู่
ขออนุญาตนั่งซุ่มดูสักพักหนึ่งก่อนนะครับพี่ พี เอฟ ซี ครับเพราะตอนนี้เราไม่แน่ใจนะ ว่ากระสือเนี่ยไปทางไหนแล้วนะครับ เห็นว่ามันจะกล้าออกมาอีกไหม
เสียง อยู่แล้วค่ะ
เราลองนั่งดูสักพักหนึ่งถ้าไม่ออกก็กลับนะ ค่อยมาลุยกันต่อวันหลัง
แม่
ใช่ปะ
แม่
นั่งซุ่มกันก่อน รอดูก่อนว่ามันจะมาหรือเปล่า เบยอ่ะเนี่ยเบยอ่ะ มันคิดสู้เนี่ย เนมีพูเนี่ย
เนมิ พลุ
เฮ้ยเฮ้ย ใช่ปะวะ ใช่ปะนะ เฟิร์ส เฮ้ย
เยลโลเออเบยเยอะ เมื่อดะชะ
เฮ้ย ใช่ปะนะ
เสีย
เฮ้ย ใช่นั่นน่ะเฟิร์ส ไป หายไปไหนแล้ววะเฟิร์ส
เยอะ
ฮะ
เยอะ
หายไปไหนวะ ไว้ชิบเป่งเลย ค่อยๆเดิน หายไปไหนวะ หายไปไหนแล้ววะ มันหายไปไวอย่างวะเฟิร์ส แค่เราเจออยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอ
เน่
ฮะ
เน่
ที่แรกพี่ๆเพื่อนๆครับ พวกผมเนี่ยเจอกันอยู่ตรงนี้นะ ทำไมทำมาหายไปเฉยเลย ไม่รู้ว่าหายไปทางไหนเหมือนกัน นะเฟิร์สนะ หายไปไหนวะ
ให้ ให้เขา
ขอถ้าพวกผมไม่เจอเนี่ยเขาจะขอเดินทางกลับบ้านก่อนนะ ไม่เจออะไรเลยนะ ก็น้องเฟิร์สบอกให้ถอยก่อน นะครับ เหมือนจะไม่ปลอดภัยนะ มันหายไปแบบผิดปกติ นะครับ โอเค
ในในท้องท้องมีแต่ทึ่งมีทึ่ง
ไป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 
เฮ้ย
ไปไป ก็ตอนนี้นะครับผมกับน้องเฟิร์นนะครับเราเนี่ยได้ออกมายังนอกพื้นที่กันแล้วนะครับพี่พี เอฟ ซี ครับก็ยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมกับน้องเฟิร์นนะเราก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยเราต้องไปซื้อของนะครับพี่พี เอฟ ซี ครับเพื่อที่นะครับเราเนี่ยจะไป ตัดเหล็กไหลกันนะครับพี่พี เอฟ ซี ครับก็ใครที่อยากจะนะครับร่วมนะครับพี่พี เอฟ ซี ครับตัดเหล็กไหลนะครับหรือว่าร่วมซื้อผลไม้กับผมนะ ก็ที่แบบอยากจะสนับสนุนนะครับพี่ เอฟ ซี นะครับก็ทักเพจผมมาได้นะเพจเบิร์ดเดินป่าล่าผี วี สาม นะครับพี่ เอฟ ซี ครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็อย่าลืมดูคลิปนะเผื่อผมคลิปได้เหล็กไหลมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะแจกนะครับ ก็อย่าลืมติดตามนะครับพี่ๆนะเวลาผมลงคลิปแล้วเนี่ยรีบกดดูนะครับก่อนที่จะไม่ทันคนอื่นเอานะครับเวลามีกิจกรรมแจกเหล็กไหลนะครับพี่พี เอฟ ซี ครับ ก็ใครที่ดูคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งนะครับส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนนะครับพี่ เอฟ ซี ครับเอ่อเหล็กไหลนะครับหรือว่าค่าผลมุงผลไม้นะครับก็ติดต่อทางเพจผมมาได้ นะครับพี่ เอฟ ซี ครับ ก็อาจจะได้นะเหล็กไหลนะครับโอเคครับเดี๋ยวไงนะผมกับน้องเฟิร์สจะขออนุญาตกลับไปพักผ่อนก่อนเพื่อที่พรุ่งนี้เนี่ย เราเนี่ยจะไปนะครับลุยกันนะครับพี่ เอฟ ซี ครับโอเคครับเดี๋ยวไงไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ผมกับน้องเฟิร์สขออนุญาตลาแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ